तुझा हा बिल्लोरी नखरा नशीला, सोडू कसा सांग मोका रसीला.
चित्तर झाले हे फंडे पुराणे, रूपाचे माझ्या रे छप्पन दिवाणे.
आला होळीचा सण लय भारी, चल नाचूया.
โอ้ย ข้าหิวเหลือเกิน ชีวิตข้าช่างอับจนยิ่งนัก มีแค่บะหมี่ และกาต้มน้ำอันเนี้ย ข้าต้มบะหมี่กินซะแล้ว
โอ๊ยร้อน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 เจ้าจะเผาข้าได้ไงเนี่ย โอ๊ย ข้าคือจินนี่ที่อยู่ในกานี้ ไหน ข้าก็ออกมาแล้ว ข้าจะให้พรเจ้าสามข้อ เจ้าอยากได้อะไรล่ะ
เจ้าให้พรข้าได้จริงๆเหรอ งั้นข้าอยากจะขอพร
อ่ะ นี่พรของเจ้า
เฮ้ย ไม่ใช่พรอันนี้
ไม่เป็นไรนะ ก็เหลือพรอีกตั้งสองข้อ อ่ะ แล้วเจ้าอยากได้อะไรอีก
พรข้อที่สองข้าอยากจะขอ เมีย
เอ้า เมียมา
Right now, lick it good, lick this pussy just like you should.
Get, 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 get low when the whistle go. Get, get, get low when the whistle go. Get, get, get low when the whistle go.
ออกมานะเธอนะเธอเพราะฉันคิดถึงเธอนี่นานี่นา เฮเลเลวังกาเฮเลเลวังกาที่นี่เธอที่นี่เธอออกมา เฮเลเลวังกาเฮเลเลวังกาที่นี่ไม่ต้องมานะ
ออกมาเถอะนะมาฮะเลวังกา ออกออกมาหาฉันเสียดีๆออกมาเถอะนะมาหาฉันคนดีออกออกออกมาเต้นรำด้วยกันรอตรงนี้รออยู่นะ ลีลาสุดฮอตเธอโชว์ออกมา อกสายแล้วร้องเพลงดังๆลีลาสุด love เธอโชว์ออกมา ออกมารำร้องเรามาเซ กัน
นี่ข้ายังเหลือพรอีกข้อหนึ่งใช่ไหม
ใช่ เจ้ายังเหลือพรอีกข้อหนึ่ง ข้อสุดท้าย เจ้าต้องคิดดีๆนะ เจ้าอยากได้อะไร
งั้นข้าขอ
พี่ขอสิบอ๋อห้านาทีค่ะ อ๋อ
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 อ๋อ โอ้
อ๋ออ๋ออ๋อ advertising
ประสาน วันนี้เพื่อนมากี่คนอะ
อีกนิดเดียว
ในฐานะพี่สเตจ พวกมึงโคตรอ่อน
กูขอใช้คำว่าโคตรกากไม่ได้คิดตีนกูเลย
พี่ขอสิบอ๋อห้านาที
แอดสามสาม กูดีใจที่ได้พวกมึงเป็นน้อง วันนี้พวกมึงเก่งที่สุด
มึงจะทิ้งเพื่อนไว้งี้เหรอ เพื่อนมึงร้องไห้อยู่เนี่ย
โปเต้เพื่อนมึงหรือเปล่าโปเต้เพื่อนมึงไหม
เกลียดพวกกูให้มากๆไม่ต้องมารักพวกกูหรอก
ไปรักกันเอง ไปรักน้องของพวกมึงนู้น
ไม่ไหวก็บอก ไม่เท่หรอก
ถ้าถามว่าที่ผ่านมาโกรธไหม
ก็ไม่นะ ล้อเล่น
ก็ไม่โกรธอ่ะ
น้องๆมีเรื่องอยากจะบอก
ขอบคุณครับ
ขอบคุณที่คอยสอน
ที่คอยดูแล
ตั้งแต่วันแรกที่เราเจอกัน
จนถึงวันนี้ มีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะ
ตั้งแต่ผมเข้ามาเนี่ยผมโดนทุกวันเลยพี่
เดี๋ยวนี่ช่วงซึ้ง ขอโทษนะคะที่บางครั้งพวกเราดื้อ
ก็แค่ดื้อนิดๆหน่อยๆเอง
บางทีก็ไม่เข้าใจในสิ่งที่พี่ทำ
แต่ก็ผ่านมันมาด้วยกันแล้วเนอะ
ขอบคุณครับ
ตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้
พวกเราจะคิดถึงพวกพี่เสมอ
อย่าหายไปนะ
อย่าลืมมันนะ
คิดถึงกันด้วย
ยินดีที่ได้รู้จักครับ
Love love
And these are the reasons why I'm still here.
ซื้อขนมมาฝากน้องด้วยนะ
ไม่ร้องไห้นะ
รักนะ
น้องสามสี่โคตรรักพี่สามสามเลยครับ เราไปผิดอะไรไหม
คิดเองไหมล่ะ
แล้วพี่สามสามจะรักไกด์เหมือนเดิมไหม
ใครรักมึง ใครบอกว่าสามสามรักมึง
พี่สามสามจะรักไกด์เหมือนเดิม
ใครบอกว่าสามสามรักมึง
ทุกคน
เรามาเล่นฮอนกันนะคะ ใช่ไหมคะน้องไก่
เครื่องแอร์ที่ห้องไม่เย็นเหรอ
พี่จับกบครับ เจ้าเคโล พี่เซพี่จับกบครับ
วิธีจับกบจับยังไงครับ
นี่ครับจับลงคอครับ มันจะดิ้นครับ
ฉันแค่เพียงอยากจะอยู่ใกล้ๆเธอ เพราะไม่เคยจะสุขใจเหมือนอย่างนี้ แม้ฉันอาจจะดูไม่เหมือนใคร แต่ฉันก็รู้ใจที่ฉันมี อยากบอกกับเธอคำนั้นเพราะคงไม่มีคำไหน ที่มีความยิ่งใหญ่ และเหนือคำพูดใดๆที่ฉันมี เก็บเอาไว้ให้เธอ และฉันมั่นใจในคำคำนี้ ฉันรักเธอ ฉันรักเธอ